ไปดูเรื่องของคุณปู่ Warren Buffett กันหน่อยดีกว่าค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นตำนานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะ สามสิบ สิงหาคมนะคะ ฉลองวันเกิดครบรอบวัย เก้าสิบเอ็ด ปีไปนะคะ สำหรับคุณปู่ Warren Buffett ซึ่งเป็นไอคอนของนักลงทุนทั่วโลกนะคะ แต่ที่น่าสนใจกว่าไม่ได้เป็นเรื่องของสุขภาพกายที่ยังแข็งแรงนะคะ สุขภาพพอร์ตก็ยังแข็งแรงเช่นเดียวกันนะคะ และที่สำคัญถ้าไปดูพอร์ตการลงทุนของคุณปู่เนี่ยจะเห็นว่าแม้อายุนั้นจะ เก้าสิบเอ็ด แล้วแต่อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆค่ะ เพราะว่าคุณปู่นั้นไม่เคยล้าสมัยเลยนะคะ สัดส่วนการลงทุนณวันนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูกราฟิกนี้กันสักหน่อยดีกว่าค่ะโดยข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ ได้พูดถึงการลงทุนของคุณปู่ Warren Buffett ณ ปัจจุบันนะคะ ว่า Berkshire Hathaway นั้นถือหุ้นนะคะ ณ ช่วงสิ้นไตรมาสสองเนี่ย สัดส่วนเป็นหุ้นกลุ่มไหนบ้าง ซึ่งก็พบนะคะว่ากว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ กลุ่มการเงินประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ Consumer Staple ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ Consumer Discretionary ประมาณ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Telecom ประมาณสัก สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่งผลให้ถ้าเราไปดูส่วนของราคาหุ้น Berkshire Hathaway นะคะ จากประมาณสักปี สองพันสิบเก้า นะคะ ต้นปีอยู่ที่ราว สองร้อย เหรียญนะคะ ตอนนี้นะคะต้องยอมรับว่าขึ้นมาแล้วนะคะ อยู่ที่ประมาณสักเกือบๆ สามร้อย เหรียญนะคะ ถือว่าเป็นการปรับตัวขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญทีเดียวค่ะ ซึ่งตำนานแห่งการลงทุนนี้นะคะ ต้องยอมรับว่าตอนนี้มีเม็ดเงินลงทุนนะคะ ในบริษัทเนี่ยนะคะ ของ Berkshire Hathaway ที่เป็น Holding Company เนี่ยสูงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วก็ที่น่าสนใจนะคะ วิสัยทัศน์ด้านการลงทุนนะคะ ยังแจ่มชัดเสมอ แล้วก็พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงค่ะ โดยธุรกิจที่เป็นกระดูกสันหลัง แล้วก็ถือว่าเป็นธุรกิจในใจของคุณปู่ Warren Buffett มาโดยตลอดนะคะ ต้องยอมรับว่าชอบลงทุนในหุ้นที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟประกันบ้านค้าปลีกนะคะ แต่ต้องยอมรับว่านั่นเป็นช่วงหนึ่งเท่านั้น เพราะว่าระยะหลังเองนะคะ แม้ก่อนหน้านี้คุณปู่บัฟเฟตต์จะเคยปรามาสไว้นะคะ ว่าเอ๊ะเขาไม่เข้าใจเทคโนโลยีเท่าไหร่ เขาก็เลยตัดสินใจไม่ได้ลงทุน ก็เลยพลาดโอกาสนะคะ ในหลากหลายธุรกิจหนึ่งนั้นก็คือ Amazon นั่นเอง แต่ว่าคุณปู่เนี่ยก็ออกมายอมรับความผิดพลาดอยู่บ่อยๆนะคะ เนี่ยแหละค่ะระดับตำนานเขาไม่ได้บอกเฉพาะสิ่งที่เขาสำเร็จ แต่เขาบอกด้วยนะคะว่าเขาพลาดอะไรไป แล้วก็เมื่อพลาดแล้วก็ทำการแก้ไขนะคะ โดยพอร์ตการลงทุนล่าสุดอย่างที่บอกไว้นะคะว่ามีหุ้นเทคโนโลยีสูงถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โดยหุ้นในใจของคุณปู่ Warren Buffett เนี่ยถ้าพูดถึงก่อนหน้านี้ก็คงหนีไม่พ้นโคคาโคล่านะคะที่คุณปู่บอกว่าชอบกินมากเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนจะเป็น Apple ไปเรียบร้อยแล้วนะคะที่คุณปู่เริ่มเข้าซื้อตั้งแต่ปี สองพั พันสิบหก แล้วก็เพิ่มปริมาณการลงทุนนะคะจนตอนนี้มากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะคะกลายเป็นหุ้นที่ถือครองมากที่สุดนะคะแล้วก็เป็นก้าวย่างสำคัญนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกแนวคิดอนุรักษ์นิยมที่หลายคนเคยปรามาสไว้ทั้งที่แต่ก่อนนะคะหุ้นที่ยอมถือจำนวนมากขนาดนี้มีเพียง ไอ บี เอ็ม เท่านั้นค่ะขณะเดียวกันนะคะที่น่าสนใจคือยอมฉีกกฎตัวเองไม่ใช่แค่หุ้นเทคที่เคยปรามาสค่ะแต่หุ้น IPO ที่คุณปู่บอกว่าจะไม่ซื้อก็ซื้อด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เป็นหลายบริษัทที่เป็น Rising Star ทีเดียวนะคะอย่างเช่นการเข้าลงทุนใน StoneCo นะคะเป็น FinTech Startup สัญชาติบราซิลนะคะที่ออกหุ้นในปี สองพันสิบแปด หรือว่าหุ้น IPO ของ Paytm นะคะ Startup ด้านการชำระเงินดิจิทัลของอินเดียในปี สองพันยี่สิบ นะคะแล้วก็กลางปีที่ผ่านมาก็เพิ่งเข้าซื้อหุ้น Pre IPO ของทาง Nubank ธนาคารดิจิทัลในบราซิลนะคะสังเกตไหมคะว่าสัดส่วนตอนหลังๆเนี่ยคุณปู่ก็อาจจะไม่ได้เพิ่มน้ำหนักนะคะหรือพูดง่ายๆคือเริ่มเติมของที่อยู่ใน emerging market นะคะไม่ว่าจะเป็นอินเดียหรือว่าบราซิลมากขึ้นนะคะซึ่งก็ถือว่ามีน้ำหนักในพอร์ตการลงทุนของทาง Berkshire Hathaway ด้วยเช่นกันซึ่งถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ที่คุณปู่ยอมซื้อหุ้น IPO นู่นเลยนะคะปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก นะคะและหุ้นที่ซื้อก็คือ Ford นั่นเองซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนมุมคิดของคุณปู่ไปอย่างสิ้นเชิงค่ะโดยเจมส์ชานาฮันนะคะนักวิเคราะห์จาก Edward Jones ค่ะบอกว่าความเคลื่อนไหวครั้งนี้สะท้อนการเปลี่ยนแปลงของพอร์ตการลงทุน Berkshire Hathaway ภายใต้การนำของ Warren Buffett อย่างมีนัยสำคัญนะคะรวมถึงสิ่งที่เขาเริ่มพูดถึงการส่งไม้ต่อให้กับผู้สืบทอดนะคะไม่ว่าจะเป็นท็อดโคมส์นะคะหรือว่าทางด้านของเท็ดเวสเลอร์นะคะซึ่งถือว่าเป็นการส่งพื้นที่ให้เขาแล้วก็ให้โอกาสในการแสดงฝีไม้ลายมือในแวดวงธุรกิจก่อนที่บัฟเฟตต์เนี่ยจะตัดสินใจอำลาตำแหน่ง ซี อี โอ อย่างจริงจัง และการปรับกลยุทธ์ของ Warren Buffett ครั้งนี้ก็แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์นะคะว่าเขารู้ดีค่ะว่าเศรษฐกิจนั้นไม่มีไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะแล้วก็โลกยุคใหม่ไม่สามารถขับเคลื่อนได้ด้วยธุรกิจแบบเดิมๆนะคะเทคโนโลยีจึงกลายเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ Warren Buffett แล้วก็ Berkshire Hathaway เข้าไปลงทุนเป็นเดิมพันการเติบโตครั้งสำคัญทีเดียวนะคะแต่ยังมีสินทรัพย์หนึ่งค่ะที่คุณปู่เคยพูดไว้นะคะว่าไม่ลงทุนแล้วก็ไม่สนใจเด็ดขาดก็คือคริปโตเคอเรนซีอย่าง Bitcoin นั่นเองนะคะเราคงต้องจับตาว่า movement นาจากนี้ไปนะคะหลังจากที่ Bitcoin เริ่มเข้ามามีบทบาทในการกระจายการลงทุนใน asset class ต่างๆมากขึ้นคุณปู่จะตัดสินใจอย่างไรด้วยค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ